เรามาต่อกันด้วยฟิสิกส์แผนใหม่นะครับ ฟิสิกส์แผนใหม่เนี่ยก็จะประกอบด้วยฟิสิกส์อะตอม ฟิสิกส์นิวเคลียร์ แล้วก็ฟิสิกส์อนุภาคนะครับ ปีนี้ฟิสิกส์อนุภาคไม่ได้ออกสอบนะครับ ก็จะมีแต่ฟิสิกส์อะตอมกับฟิสิกส์นิวเคลียร์นะครับ ก็ออกมา สี่ ข้อนะครับ สิบสี่ คะแนนนะครับ กลุ่มนี้น่าเก็บนะครับ เพราะว่าเนื้อหาน้อยแล้วก็ออกข้อสอบเยอะนะครับ ออกไม่ยากด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบกันนะครับ ข้อ ยี่สิบสามเขาบอกว่าการทดลองปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กตริกนะครับ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กตริกเนี่ยหนูต้องทบทวนให้ดีนะครับ ออกข้อสอบบ่อยนะ เขาบอกว่าเมื่อฉายแสงที่มีพลังงาน สี่ อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ พลังงานแสงเนี่ยเท่ากับ สี่ อิเล็กตรอนโวลต์นะฮะ โจทย์ให้อะไรมาเขียนไว้นะครับ ไปยังผิวโลหะชนิดหนึ่งจะพบว่าสามารถเกิดกระแสไฟฟ้าในวงจรโฟโตอิเล็กตริกได้ และอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจะมีพลังงานจลน์สูงสุด หนึ่งจุดแปด อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ พลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะ คือ หนึ่งจุดแปด อิเล็กตรอนโวลต์ จงหาว่าถ้าให้พลังงานแสงที่มีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งของกรณีแรก กรณีที่สองนะ ฉายแสงที่มีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งของกรณีแรกนะครับเด็กๆต้องรู้ทันทีนะครับว่าถ้าพลังงานแสงที่มีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งอะนะครับของกรณีแรกเนี่ยนะครับ พลังงานของแสงเนี่ยนะครับมันก็ต้องลดลงเป็นครึ่งหนึ่งด้วยใช่ไหมกรณีสองเนี่ยพลังงานต้องลดเป็นครึ่งหนึ่งของกรณีแรกด้วยนะครับ เพราะว่าพลังงานแสงเนี่ยมันแปรผันตรงกับความถี่นะครับ ตามสูตร E เท่ากับ เอช เอฟ นะครับความถี่ลดลงครึ่งหนึ่งพลังงานแสงก็ลดลงจากเดิมครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับหนูต้องรู้ในใจทันทีเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับพลังงานแสงมันคือ สี่ อิเล็กตรอนโวลต์ใช่ไหมกรณีหลังเขาใช้แสงที่มีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งก็แสดงว่าแสงเนี้ยมีพลังงาน สอง อิเล็กตรอนโวลต์นะครับอันนี้ต้องรู้ทันทีนะ อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจะมีพลังงานจลน์สูงสุดเท่าใดถามพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนในกรณีที่สองนะครับ มีสองกรณีนะ มีสองเหตุการณ์นะครับ แต่สองเหตุการณ์นี้ฉายแสงตกกระทบโลหะเดียวกันนะครับ โลหะเดียวกันเนี่ยก็คือมี work function เท่ากันใช่ไหมอ่าโลหะเดียวกันก็ work function ตัวเดียวกันนะครับ สูตรอะไรครับ หาพลังงานจลน์สูงสุดจากสูตรอะไรนะ เด็กๆจำสูตรได้ไหมโฟโตอิเล็กตริกหนูต้องแม่นนะครับถ้าลืมนะครับก็ทบทวนจาก overview concept นะ ในหน้าที่ สี่สิบห้า นะครับ เนี่ยคร่าวๆนะ โฟตอนหนึ่งตัวอ่ะถามพวกเราโฟตอนหนึ่งตัวจับอิเล็กตรอนได้กี่ตัว โฟตอนหนึ่งตัวจับอิเล็กตรอนได้หนึ่งตัวนะครับโฟตอนหนึ่งตัวจับอิเล็กตรอนได้หนึ่งตัวมันจับกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โฟตอนนะครับโฟตอนของแสงนะครับพลังงานก็คือ เอช เอฟ นะตามที่บอกไปแล้วนะนะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยจะมีพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับเรียกว่า work function นะครับ สมมุติว่า work function มีค่าเท่ากับสองอิเล็กตรอนโวลต์นะครับอ่าพี่ใช้หน่วยอิเล็กตรอนโวลต์แล้วกันเนาะนะครับ พลังงานของแสงนะที่ฉายมาเนี่ยอย่างน้อยเลยเนี่ยจะต้องเท่ากับกี่อิเล็กตรอนโวลต์ครับ อิเล็กตรอนจึงจะหลุด พลังงานของแสงอย่างน้อยเลยต้องเท่ากับสองอิเล็กตรอนโวลต์ใช่ไหม อิเล็กตรอนจึงจะหลุดออกไปได้นะครับถ้าพลังงานของแสงน้อยกว่า work function อิเล็กตรอนหลุดไหมไม่หลุดอ่าคอนเซ็ปต์ตัวนี้หนูต้องแม่นนะครับ แต่ถ้าเกิด ฉายแสงมาห้าอิเล็กตรอนโวลต์ หลุดไหมหลุดนะหลุดแล้วอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจะมีพลังงานจลน์ติดมาด้วยพลังงานจลน์ค่าสูงสุดนะครับที่มันจะหลุดออกมาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ครับ ก็คือห้า นะครับพลังงานแสงคือห้าใช่ไหม หักออกจาก work function ก็จะเหลือ work function คือสองก็จะเหลือสามอิเล็กตรอนโวลต์แบบนี้เนาะอ่ะอันนี้เป็นการทบทวนพวกเรานะนะครับสูตรก็คือพลังงานแสงนะครับเท่ากับ work function บวกกับพลังงานจลน์โอเคไหมครับต้องจ่ายให้ work function ก่อนเหลือเท่าไหร่ก็หลุดออกมานะครับเป็นพลังงานจลน์ คร่าวๆแบบนี้เนาะ พลังงานแสง ตอนหลังนะครับเท่ากับ work function บวกกับ อี เค max ตอนหลัง เราต้องการหาอีตัวนี้นะฮะ พลังงานแสงมันคือสอง หนูต้องไปหาอะไรมาก่อนหา work function หาจากกรณีไหน หาจากกรณีแรก หา work function จากกรณีแรกโอเคไหม กรณีแรกนะครับพลังงานแสงเท่ากับ work function บวกกับพลังงานจลน์สูงสุดนะ กรณีแรกนะ กรณีแรกพลังงานแสงคือสี่ใช่ไหมสี่อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ พลังงานจลน์สูงสุดคือเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด อ่าแล้ว work function มีค่าเท่าไหร่เอาสี่ไปลบ หนึ่งจุดแปด อ่ะ สี่ลบด้วย หนึ่งจุดแปด เหลือเท่าไหร่ สองจุดสอง อิเล็กตรอนโวลต์โอเค โลหะเนี้ยมีพลังงานยึดเหนี่ยวอิเล็กตรอน สองจุดสอง อิเล็กตรอนโวลต์หนูก็เอา สองจุดสอง มาแทน แทนลงไป ว้าวก็ติดลบใช่ไหม ติดลบ นี่แปลว่าอะไรครับเนี่ย พลังงานจลน์มันต้องเป็นบวกใช่ไหมครับติดลบก็แสดงว่ามันไม่หลุดหรอกครับมันไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ เพราะอะไรนะครับ พูดง่ายๆก็คือพลังงานแสงมันไม่พอ พลังงานแสงมันสองอิเล็กตรอนโวลต์เอง มันไม่พอจะไปทำลาย พลังงานยึดเหนี่ยวที่ มันยึดอิเล็กตรอนไว้นะครับจะให้หลุดเนี่ยอย่างน้อยเลยต้องมีพลังงานเท่ากับ สองจุดสอง แต่นี้พลังงานแสงมันแค่สองเองก็จะไม่หลุดครับ กรณีนี้ไม่หลุดครับ อิเล็กตรอนไม่หลุด โอเคนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โจทย์สไตล์นี้ก็เป็นโจทย์ที่เห็นทั่วไปนะครับ มี ในหนังสือแบบฝึกหัดทั่วไปนะครับ ในหนังสือคลายปมฟิสิกส์มีไหมมีนะครับ โจทย์สไตล์นี้มีเลยนะครับ เขาก็ออกไม่ยากนะครับ ก็เป็นแนวเอนทรานซ์เก่าๆ อ่ะไปต่อนะ อ่ะมาข้อยี่สิบสี่นะครับจากโครงสร้างอะตอมไฮโดรเจนของ จากโครงสร้างอะตอมไฮโดรเจนตามทฤษฎีของโบนะครับอิเล็กตรอนที่อยู่ในสถานะกระตุ้นที่สองนะครับ กระตุ้นที่สองเนี่ย แสดงว่า n เท่ากับอะไร n เท่ากับ สามนะครับอ่าระวังนะระวังพลาดนะกระตุ้นสองแสดงว่า n เท่ากับสามนะครับจะมีรัศมีอ่าพูดถึงรัศมีจะมีรัศมีวงโคจรเป็นกี่เท่าของอิเล็กตรอนที่อยู่ในสถานะกระตุ้นที่หนึ่งสถานะกระตุ้นที่หนึ่งก็คือ n เท่าไหร่ ใช่หนึ่งไหมไม่ใช่ n เท่ากับสองนะครับ เขาถามหารัศมีใช่ไหมรัศมีวงโคจรนะครับวงโคจรที่ สามเป็นกี่เท่าของวงโคจรที่สองนี่คือคำถามครับ โจทย์นี้มีในหนังสือคลายปมฟิสิกส์นะนะครับ ตรงเป๊ะ นะครับ ต้นฉบับจริงๆน่าจะมาจากหนังสือ ของ G นะครับก็คือเป็นข้อสอบของอินเดียนะครับพี่เคยโพสต์เอาไว้นะ ข้อสอบอินเดียนะครับ อ่ะโอเคหรือบังเอิญเขาอาจจะแต่งมาตรงกันก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับ จากสูตรสูตรอะไรครับใช้สูตรอะไรจำสูตรได้ไหม รัศมีวงโคจรที่ n ใดๆมีสูตรว่า n กำลังสอง r หนึ่งใช่ไหม ถ้าใครลืมนะครับ overview concept เนี่ยจะคลุมข้อสอบนะครับ ก็อยากให้ไปทบทวนนะก็จะย้ำพวกเรานะครับ รัศมีวงโคจร rn เท่ากับ อาร์ หนึ่ง n กำลังสองนะครับ ในรุ่นของพวกเราเนี่ยนะครับในรอบพวกเราอาจจะออกอันนี้ก็ได้นะอัตราเร็วที่วงโคจรใดๆนะครับก็มีสูตรว่า v หนึ่งส่วน n นะครับไม่แน่นะฮะ ดักข้อสอบไว้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับหนูก็ตั้งสมการขึ้นมาสองชุดแล้วก็จับหารกันนะครับ โจทย์ง่ายๆเขียนนิดเดียวก็ออกละ อันนี้ n แทนด้วยสาม อันนี้ n แทนด้วยสอง อาร์ หนึ่ง ตัดกันโชเช่ไปก็ออกมาเป็นเก้าต่อสี่คำตอบคือข้อสี่ นะง่ายๆเลยข้อนี้เนาะเขียนนิดเดียวก็ออกละนะแบบนี้ต้องได้คะแนนนะครับนะอืม โอเคไปต่อนะครับ ข้อยี่สิบห้านะครับสารกัมมันตรังสีชนิดหนึ่ง ที่เวลาแปดนาฬิกานะครับพบว่ามีกัมมันตภาพรังสี หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังยี่สิบสี่เบคเคเรล ที่เวลา สิบ จุดสามศูนย์ นนะครับอันนี้ น่าจะรีบพิมพ์ไปหน่อยนะครับ สิบจุดสามศูนย์ นพบว่า มีกัมมันตภาพหกคูณสิบกำลังยี่สิบสามเบคเคเรล อันนี้ให้เป็น เอ ศูนย์ เนาะตอนแรกนะครับที่เวลาแปดนาฬิกาก็คือ เอ ศูนย์ นะครับ จงหาว่าที่เวลา สิบสามจุด สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ มีกัมมันตภาพเหลืออยู่ประมาณเท่าใดนะครับ กัมมันตภาพนะกำเขียนแบบนี้นะ กัมมันตภาพเหลืออยู่เท่าใด อันนี้ มองเป็นสองเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกนะครับอันนี้ อันนี้เหตุการณ์ที่สอง ก็ขออนุญาตเขียนแผนภาพนิดนึงนะ ที่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ นเนี่ยนะครับมีกัมมันตภาพอยู่ เอ ศูนย์ เนาะนะครับนี่คือตอนเริ่มต้นเลย สิบห้า หนึ่งจุดห้าคูณสิบกำลังยี่สิบสี่เบคเคเรลนะครับ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไป สิบจุดสามศูนย์ นนะครับกัมมันตภาพ เหลือเท่าไหร่ครับ หก จุดศูนย์ คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามเบคเคเรลเนาะนะครับ อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะ แปดถึง สิบจุดสามศูนย์ ก็คือใช้เวลา สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงครึ่งนะครับสองชั่วโมงครึ่ง อันนี้ทีหนึ่งนะครับสองชั่วโมงครึ่ง สองจุดห้า นะครับไม่ใช่ สองจุดสาม นะ สองจุดห้า ชั่วโมงนะ ทีนี้ที่เวลา สิบสามนาฬิกานะครับก็ขออนุญาตมองเริ่มต้นจากตรงนี้นะ นะครับ อันนี้ สิบสามจุด ศูนย์ศูนย์ นนะครับ เขาถามว่าเหลือเท่าไหร่ใช่ไหม เวลาผ่านไปเท่าไหร่ครับ แปดถึงสิบสามได้ไหม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้าชั่วโมงใช่ไหมครับ ห้าชั่วโมง ทำได้ไหมมีข้อมูลแบบนี้ หนูก็ตั้งสมการกี่สมการสองสมการนะครับ ใช้สมการอะไรครับ ใช้สมการอะไร A เท่ากับ A ศูนย์ E ยกกำลังลบ แลมดา t นะครับ ใช้สมการนี้เนาะ เขาถาม A สอง อันนี้ก็ A สอง อันนี้ก็ T สอง ชึบ ก็ตั้งสองสมการนะครับ อันนี้ A หนึ่ง เท่ากับ A ศูนย์ E ยกกำลังลบ แลมดา T หนึ่ง แล้วพยายามเชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยงสมการนะครับ เชื่อมโยงสอง สองอันเนี้ยนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันได้เนาะ อืม อ่ะ ลองแทนลงไป แทนเวลาเข้าไป อันนี้ concept ไม่ยากเลย แต่อาจจะมีลูกเล่นคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับ อันนี้ ที สอง ที สอง คือห้านะครับ อ่ะ ใส่ลงไปห้าชึบ ที หนึ่ง คือ สองจุดห้า ได้สองสมการออกมาแล้วเนาะนะครับ เป้าหมายเราต้องการอะไร เป้าหมายเราต้องการ เอ สอง นะครับ แต่ก้อนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหม อืม ขออนุญาตทำไงดี ใครจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะ อันนี้ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ใครจะใช้วิธีตรงๆ ก็ต้อง เทคล็อกเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ อ่า อันนี้ขออนุญาตเป็น สองจุดห้า คูณสอง นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราจัดรูปแบบนี้เพื่ออะไร เนี่ยเราก็จะมองละ อ๋อ มันมีการเชื่อมโยงกันใช่ไหมอ่า นะครับ จะพยายามเขียนไปก่อนนะ นะครับ อันนี้ก็ เอ หนึ่ง นะครับ ส่วน เอ ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น e ยกกำลังลบ แลมดา คูณกับ สองจุดห้า นะ หนูก็จะรู้แล้ว ไอ้ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ย มีค่าเท่ากับอันเนี้ย จริงไหม นี่ก็ เอ ศูนย์ อันนี้ก็แทนด้วย เอ หนึ่ง ส่วน เอ ศูนย์ นะครับ อันนี้มัน คือยกกำลังสองใช่ไหมอ่า คือการยกกำลังสองนะครับ อืม โอเค อ่ะ ทีนี้ก็แทนค่าลงไป เอ ศูนย์ คือเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังยี่สิบสี่ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังยี่สิบสี่ เบคเคล อ๋อ ขอโทษที เอ่อ พี่เอา เอ ศูนย์ มาตัดกันก่อนดีกว่าเนาะนะครับ นี่ ข้อนี้คณิตศาสตร์อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องพยายามมองให้ออกเนาะ อันนี้ก็ตัดโชะเชะไป เอ หนึ่ง คือหกคูณสิบกำลังยี่สิบสาม หกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสามยกกำลังสอง เอ ศูนย์ คือ เอ ศูนย์ คือ หนึ่งจุดห้าคูณสิบกำลังยี่สิบสี่ หนึ่งจุดห้าคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่ อ่ะคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ อ่ะฝากคิดเลขหน่อยครับ ดูช้อยประกอบนะครับช้อยตอบประมาณไหน หก หก สามสิบหกอ่ะ อันนี้ได้สามสิบหกดูก้อนหลักแล้วกันนะครับสามสิบหก สามสิบหกหาร หนึ่งจุดห้า อ่ะดูตัวเลขหลักแล้วกันเนาะนะครับดูคร่าวๆนะครับ สามสิบหกหารสิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สี่ หกสิบ มันก็ต้องเป็นเลขหลักๆก็คือสองกับสี่ใช่ไหมสอง สี่อ่าสอง สี่คือข้ออะไรครับ คือข้อสี่อ่าก็ตอบได้เลยนะครับไม่ต้องคิดเลขละเอียดหรอกนะครับ ดูตัวเลขหลักๆก็พอนะครับ ตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะ ตอบเลยเนาะตอบข้อสี่นะครับ ข้อนี้ก็อาจจะมีความลุกเล่นนิดหน่อยนะครับ คณิตศาสตร์ จบแล้วเหรอเนี่ย ต่อไปข้อสามสิบนะครับ จงหาอัตราส่วนความยาวคลื่น เดอะบอย ความยาวคลื่น เดอะบอย นี่ก็ออกติดๆกันมา หลายรอบแล้วนะนะครับแล้วใน Overview Concept เนี่ยพี่จำได้ว่าพี่ เน้นไว้ด้วยนะครับพี่บอกเลยว่า มันน่าสนใจอ่ะนะครับมันออกบ่อยนะครับ ในหน้าที่สี่สิบหกนะฮะ ในวิดีโอพี่บอกไว้เลยว่า เน้นนะครับเป็นจุดเน้นนะครับ ความยาวคลื่น เดอะบอย สูตรก็คือนี้นะครับ แลมด้าเท่ากับ h ส่วน p นะครับ p ก็คือโมเมนตัม โมเมนตัม เอ็ม วี นะครับก็มีค่าเท่ากับ root สอง เอ็ม อี เค นะครับบางทีเขาอาจจะพูดถึงพลังงานจลน์ หรือบางทีเขาอาจจะพูดถึงการเร่งประจุก็ได้นะครับ ถ้าเร่งประจุเนี่ยนะครับอันนี้ V ตัวนี้คือความต่างศักย์ที่ใช้ในการเร่งประจุนะครับ อี เค จะแทนด้วย คิว วี เร่งเนี่ยก็จะเชื่อมโยงสมการได้แบบนี้ครับ โอเคนะอันนี้พี่ชี้แนะคร่าวๆให้ให้ให้ดูนะครับถ้าใครลืมก็ เข้าไปทบทวนใน Overview นะครับ ข้อสามสิบนะครับเขาให้หา อัตราส่วนความยาวคลื่นเดอบรอยนะครับของนิวตรอน ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามคูณสิบกำลังห้าเมตรต่อวินาทีนะครับ ต่อความยาวคลื่นของเดอบรอยต่อความยาวคลื่นของนิวตรอนที่มีความเร็ว นะครับ หนึ่งจุดสองคูณสิบกำลังห้าอ๋อง่ายเลยเนาะ อันนี้ เปรียบเทียบสองเหตุการณ์นะครับ ก็ใช้สูตรอะไรแลมด้าเท่ากับ h ส่วน p p ก็คือ เอ็ม วี ใช่ไหมหนูก็ตั้งสมการขึ้นมาสองชุดจับหารกันนะครับมวลมันเหมือนกันก็ตัดกันทิ้งไปใช่ไหม แลมด้าเนี่ยมันก็แปรผกผันกับ v ใช่ไหมกรณีนี้แลมด้าแปรผกผันกับ v นะครับมวลไม่ต้องมาคิดเพราะว่ามวลมันมวลเดียวกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น เขาถามตอน แลมด้าหนึ่งต่อแลมด้าสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น v สองต่อ v หนึ่ง v สองก็คือ v สองก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณสิบยกกำลังห้านะครับ v หนึ่งก็คือสามคูณสิบยกกำลังห้า ออกมาก็คือศูนย์จุดละ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ เท่าอ่าง่ายๆเนาะสามคะแนนไม่ไม่ใช่สามนะเนี่ยห้าคะแนนเลยนะครับอันนี้เป็นอัตนัยนะครับ ข้ออัตนัยไม่ไม่ได้ยากนะอัตนัยส่วนใหญ่ง่ายนะครับ อ่ะโอเคนะครับแค่นี้นะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ทักเข้ามานะครับข้อสอบไม่ได้ออกยากเลยนะครับขอเราอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งอย่าเทนะครับข้อสอบพี่เห็นว่าที่ยากจริงๆมีไม่เกิน ไม่เกินห้าข้อนะครับไม่เกินสามข้อ อ่ะเต็มที่เลยห้าข้อนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยเจ็ดสิบคะแนนอ่ะควรจะได้เนาะนะครับถ้าฝึกดีๆเนี่ยพี่ว่าได้เกินเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ